ปลาสวายยักษ์พี่น้อง ถ้ามากินลาบปลาสวายนำอาจารย์คมเด้อ อ่างน้ำ เฮ็ดไว้หลายปีแล้วครับ เดี๋ยวก็เลี้ยงกบเดี๋ยวก็เลี้ยงปลาอยู่ซ่านนี่แต่ตอนนี้เซาเลี้ยงแล้วพี่น้อง มีตั้งแต่แม่บ้านเพิ่นเอาปลาทองสี่ตนมาปล่อยไว้ครับ ใหญ่แล้วเอามาปล่อยตั้งแต่ตัวทอนิ้วก้อยเดี๋ยวนี้ตัวทอฝ่ามือแล้ว มื้อนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องครับมื้อนี้เป็นมื้อ หวยออกมื้อหลายๆคน รอความหวัง จาก เงินเทวดาพะนะ <laughs> เงินเทวดาคือหยังเงินเทวดาก็คือเงินแลกกันล่ะพี่น้องเอ้ย เอาขอให้พี่น้องสุขุมคนเด้อครับมื้อนี้ขอให้พี่น้องโชคดีกันแล้วกันครับ ถูกหวยรวยเบอร์กัน มือทำรวยหวยทำจนก็จะไปหวังมันมากมายพี่น้องครับอืม เพิ่นว่าเงินอยู่ป่าบักเหย้าครับ เฮีย อันนั้นบ่ออกบ่ได้ดอกเงินนะ <laughs> มื้อนี้หนาวครับพี่น้องครับหนาวสองมื้อแล้วตั้งแต่อ่าทางกรมอุตุเขาเจ้าประกาศมานะครับหนาวสองมื้อแล้วพอดีมื้อเช้านี้ผมก็ออกไป ยามเบ็ดครับ ดึกเบ็ดขวดไว้สี่หลัง ปรากฏว่าถือปลาตัวหนึ่งครับพี่น้อง ปลาปลาสวายใหญ่ครับ เกือบคุ้มกันอยู่หัน เป็นชั่วโมงครับกว่าเสียวขึ้นมาได้นะครับ อืม มาด้วยพี่น้องบัดที่นี่ผู้ได้กินลาบปลาสวายหรือว่าหมกปลาสวายน้ำจานคมครับ ถามมากินครับเดี๋ยวมื้อแลงสิหมกสู้กินสิลาบสู้กิน กับปลานี่แหละพี่น้องเขาเจ้าลาบอยู่ฝั่งโขงนี่แหละเขาเจ้าว่าปลาบึกกับปลาสวายนี่แหละลาบปลาบึกลาบปลาบึกก็เลยมีแต่ปลาสวายนะครับตัวนี้ก็เกือบสองโลพี่น้อง สองโลกว่าพุ่นละบอกไปแล้วเลย พอกันคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขคนความเจ็บจะแสดงความไข่จะสมีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน มันบ่เป็นตัวน้อยๆเด้พี่น้อง ปลาสวายใหญ่ครับ ที่ว่ามันสิโง่เข้าหาฟังเว้ยถ่ากันคุ้มกันครับก่อขึ้นบ่ได้นะพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขันเงินขันเงินขันเงิน ขันเงินมานี่เร็ว ห่วย เอื้อนเสยแท้ เอื้อนเสยปานแมว